ฟุบฟับแน
โชค่ดีมีความสุขตลอดนะคะ
ครับ
อะขอให้ตัวนี้ทำงาน
ครับตัววีนะฮะ
โอเคตัว Victory นะคะเครื่องหมายโชคดี
ครับ ครับขอให้
นะคะใครมีรวยใครมีเยอะๆรวยมาก
ใครมีเยอะๆก็
รวย
มีจังหวะรวยได้เยอะนะ
จังหวะรวยได้เยอะ
นะฮะ
นะคะ
แต่ว่าเครื่องเครื่องหมาย
อ้าว คุณเก่งเมื่อกี้บอกจะถามอะไรพี่
ช่วงนี้นะฮะมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
เป็นช่วงสังคายนาความเชื่อนะฮะ
อืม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 
นะครับ หนึ่งในความเชื่อของอันหนึ่งที่ผมรู้สึก แม่มันเคืองๆอยู่เรื่อยๆนะฮะ
อืม
นะฮะเพราะเขาบอกว่า ใครก็ตามแล้วก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ที่มีเส้นวาสนายาว
อืม
มันหมาย
ยาวแล้วเป็นไงเอียงหรือเปล่าหรือตั้ง
เขาจะทายว่าเขาจะทายเลยนะไม่รู้ว่าเอียงเขาจะพูดพูดคุมๆนี่ฮะใครมีเส้นวาสนายาวคนนั้นคือคนที่โชคดี
อืม
นะฮะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า พอมีคนบอกศาสตร์ทางลายมืออย่างนี้นะฮะ บางคนก็เอ๊ะ เฮ้ย เราเราจนบางคนก็จนๆอยู่นะบางทีเอ๊ะเราก็เส้นวาสนายาวนี่วะ ทำไมเราไม่
ทำไมถึงจน
เราเราทำไมถึงจนวะไอ้ศาสตร์ทางลายมือนี่มันไม่ได้เรื่องแล้ว
อืม ค่ะ
มันผมเลยเคืองๆเลยฮะ
อืม
วันนี้พี่พัชนีก็เลยจะมาสังคายนาเอาให้ชี้กันให้ชัดๆนะฮะ
อืมอืม อืม
จะได้ทำลายความเชื่อเดิมๆที่บอกว่าใครเส้นวาสนายาวหมายถึงโชคดีแล้วนะฮะทิ้งไป
อืม ค่ะ
แล้วเอาความเชื่อใหม่นี้เข้ามานะฮะความเชื่อใหม่นี้มันคืออะไรครับ
ค่ะ โอเค
ครับ
นะคะเอาดูเลยกล้องโค้ดเข้าไปเลยนะคะ คนนี้เนี่ยเส้นหายนะ
อืม
นะคะ มีเส้นหายนะอยู่แล้ว
ครับ
คนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะเส้นวาสนาตั้งตรง
ครับ อ๋อนี่นะฮะ นี่ฮะเส้นวาสนาก็คือเส้นนี่นะฮะเส้นเสานี่นะ
อ่าคนที่ที่เขาบอกว่าคนเนี้ย
ครับ
สมมุติว่าโอ้โหแม่คุณเอ้ยวาสนาดีเหลือเกิน
เนี่ยยาวเส้นวาสนา
อ่าตรงแล้วใหญ่ด้วย
ใหญ่โดยยิ่งใหญ่ยิ่งโหยิ่งรวย
แล้วไม่มีเส้นอะไรเลยโอ้โหแม่คุณวาสนาดีเหลือเกิน
โอ้โห มีคนทำนายมีคนบอกท่านอย่างนี้นะฮะ
นะคะ แล้วร่องผิวหนังอะไรก็ไม่สวยมีแต่เส้นนี้
อ่า
จะเจอในพนักงานที่ใช้แรงงานหรือทำความสะอาด
เป็นประจำเลยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นก็ทำไมอย่างนั้นนะฮะ
อ่ะ ขอดูเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ชีวิตที่เส้นเสาตั้งตรงโดยไม่แยกออกไปไม่เกิดวิกตอรี่อะไรเลยเนี่ย
ครับ
หมายถึงชีวิตต้องใช้แรงงานเป็นหลัก เหมือนคนขึ้นเขาทางชันและไม่มีเส้นอาทิตย์ที่สวยงามอย่างดูตัวนี้
อ๋อ ครับ อืม
เห็นไหมฮะ
อืมทำนองนี้นะฮะนี่นี่
เห็นไหมฮะอันนี้ร่องผิวหนังไม่สวย
ครับครับ
นะคะแล้วก็เส้นวาสนาเป็นเส้นใหญ่เส้นเสานี่แหละเส้นไหนก็แล้วแต่เมื่อวิ่งมาที่นิ้วกลางเราเรียกว่าเส้นเสาหรือเส้นวาสนา
ครับ ยิ่งใหญ่นี่ยิ่งดีเลยฮะนี่
ยิ่งใหญ่ยิ่งซวยค่ะ
จ๊ะ
ถ้าเล็กก็จะเหนื่อยใจถ้าใหญ่ก็จะเหนื่อยแรง
อ๋อ
และไม่มีเส้นตัวอื่นมาช่วยเลยเห็นไหม
อ๋อ
นี่ไม่มีเส้นอาทิตย์เลย
นี่ฮะนี่ฮะ
อ่าเห็นไหมฮะ
เออ
ใหญ่อย่างนี้
ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยยิ่งเหนื่อย
ยิ่งใหญ่ยิ่งซวยค่ะใช้แรงงาน
<laughs> เออ
นะคะคนนี้เนี่ยนะคะบางทีเนี่ยมีนะ
เออ ครับ
อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
พ่อแม่อุตส่าห์ขายนา
อืม
เพื่อส่งควายเรียน
แหม
อ่ะ
<chuckles> เออ
เพราะเด็กคนนี้มันไม่ได้ไม่ได้มีความในในลักษณะที่สนใจเรื่องการเรียน
ก็เพราะเพราะพ่อแม่เคยเห็นนี่เฮ้ยเส้นวาสนาดีๆนี่ว่า
ใช่
ต้องต้องส่งเรียนเลย
ต่อไปมึงต้องเป็นเจ้าคนนายคน
เออต้อง
ไม่ใช่
ส่งเลยนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้จะมองไปอย่างนี้ไม่ไม่ได้นะคะ
ครับ
ฉะนั้นไม่ใช่ว่าโอ้ยดวงไม่ดีไม่ต้องเรียนเลยเปลี่ยนจากการเสียค่าเทอมปีละหลักแสน
เออ อ่า
เป็นเป็นวิชาชีพ
ต้องเปลี่ยนแนวคิดเลยนะฮะนี่คือนี่คือความรู้ที่เราได้จากศาสตร์ทางลายมือแล้วเรามา
ใช่ค่ะ ค่ะ
apply นะฮะ
ใช่เพราะคุณทำคุณก็ไม่มีตำแหน่งพอจบแล้วก็หางานทำไม่ได้
กับการ ฮะ เออ เออ
มหาลัยหรือโรงเรียนที่คุณไปเข้านี้คุณก็ต้องเรียนเอกชนตกตกหล่นหล่นได้หนึ่งกว่าสองแล้วมันจะเรียนไปทำผ้าหอกอะไร
เออ เออนั่นน่ะสิสู้ไปทำสร้างหอก
ไปเหลาหอกขายดีกว่า
อะไรนะไปไปเหลาหอกขายยังได้ได้เงินเยอะกว่าให้มันเอาเป็นวิชาชีพไปตรงๆเลย
อืม ใช่ ถ้าไปเรียนเอกชนแล้วก็ได้หนึ่งได้สองเรียนไปเอาทำอะไร
เออ เออ
พอไปถึงผมจบปริญญาเออเองมาจากไหนก็ไปตรงนั้นทำอะไรเป็นอ่ะไม่เป็นเลย
เออ เออ เออเรียนจบเรื่องงาน
แต่ผมเป็นอ่ะได้ได้ตรงนี้ก็นั่นที่ถามว่าทำอะไรเป็น
เออได้ปริญญา เออนั่นนะ
คนเขาเป็นนายจ้างเขาเสียเงินเขาต้องการจ้างคนไปทำงานป่ะ
อืม อืมไปทำหาหอกอะไรนะฮะ
เออ
สู้จริงถ้าเอาไปศึกษาวิชาชีพไม่ว่าท่านจะทำ
อืม อืม
วิชาชีพเกี่ยวกับหอกหรือวิชาชีพเกี่ยวกับอย่างอื่นทำได้นะฮะที่จริงมันคือมาดูลายมือกับพี่พัชนีนี่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเส้นวาสนาแล้วตอนนี้พี่พัชนีก็ก็บอกแล้วนะฮะว่าเส้นวาสนาตั้งตรงที่แบบยิ่งหนาหรือว่ายาวนี่นะฮะก็จะยิ่งลำบากมากนี่นะฮะแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าพอทายไปนี้ท่านจะซวยตลอดชาตินะฮะ
อืม อืม ไม่ใช่เราต้องเปลี่ยนแนวความคิดเลย
พี่พัชนีสามารถที่จะวางแผนวางแปลนชีวิต
อืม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 
ให้กับตรงกับความสามารถตรงกับศักยภาพที่มีอยู่ของตัวท่าน
อืม
ตรงกับจังหวะเวลาจังหวะโชคดีของตัวท่าน
อืม
แล้วก็จะให้คำแนะนำนะฮะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นนี่ฮะคือประโยชน์จริงๆของศาสตร์ทางวิชาทางลายมือ
อ่ะทีนี้เราดูตรงนี้ไปแล้วนะคะแต่นี้เรามาดูว่า
ที่เราอยากจะนำมาเผยแพร่ฮะ อ่า ครับ
เส้นวาสนาที่ดีเป็นยังไง
อ่าอ่ามีแถมมีแถม
เส้นวาสนาที่ดีนี่ไง
ครับมีแถมนะอ่า
อ่าแถมให้นะคะ
วาสนาที่ดี
เส้นวาสนาที่ดีต้องมาจากเนินจันทร์
อ๋อยาวใช่ไหม
ใช่
ยาวแต่ว่าแต่ว่ามาจากเนินจันทร์
ยิ่งยาวยิ่งดี นี่อันนี้เนินจันทร์มาจากเนินจันทร์ในมือซ้ายหมายถึงว่ามีผู้สนับสนุน
อ่า อ่า อ๋อ
นะคะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่มีมรดกทรัพย์สินให้
อ่า
เวลาไปทำงานเจ้านายก็รักใคร่
มาจากเนินจันทร์ทั้งคู่ต้องต้องเนินจันทร์ตรงปลายตรงหรือว่าตรงไหนฮะตรง
อ่า ตรงไหนก็ได้ที่อยู่ที่เนินจันทร์
ขอให้เป็นเนินจันทร์นะฮะ
เนินจันทร์อิทธิพลเขาก็จะอยู่ประมาณแค่ตรงนี้
อ๋อ
นะคะก็จะได้รับการสนับสนุน
ครับนี่คือเส้นวาสนาที่ว่าดีอันนี้คือยิ่งยาวยิ่งดีนะฮะใช่ไหม
นะคะคือการช่วยเหลือ ใช่ยิ่งยาวยิ่งดีค่ะเพราะว่าสนับสนุน
ใช่ไหม อ๋อแต่ถ้าถ้าถ้ามาจากเนินจันทร์แล้วแบบสั้นๆนะฮะ
ก็การสนับสนุนไม่เต็มที่แต่ก็ยังช่วยอ่ามาดูอีกมือหนึ่ง
ไม่เต็มที่นะฮะ อ่า ครับครับ
นะคะ
นี่นะฮะนี่นะฮะ
เลือกนักมักได้แล่เลือกอย่างใดก็ใจคนเจ้าชู้
อันนี้อันนี้จะ
มีปัญหาเรื่องคู่ตลอด เส้นจากอังคารต่ำวิ่งมาตัดฝางนะคะเดี๋ยวไว้เราพูดทีหลังแต่ให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
อ่า อ๋อนี่
ทางบ้านเขามีทรัพย์สินมรดกมีกากบาทหนูมาเลิก
อ่า อ๋อ
เขาให้อยู่เห็นไหมฮะ
อ๋อ
พ่อแม่ให้
นี่เส้นวาสนาจากเนินจันทร์นี่นะฮะ
อ่าจากเนินจันทร์
ถ้ายิ่งยาวยิ่งดีถ้าเส้นวาสนาจากเนินจันทร์
ยิ่งยาวยิ่งดีค่ะ
อ่า
นะอันนี้เห็นไหมฮะมาจากเนินจันทร์
อืม
คนนอกบ้านสนับสนุนเจ้านายแต่ว่าเห็นไหมสั้น
อ๋อนี่สั้นอ๋อ
อ่าสั้นก็เป็นช่วงๆไม่ค่อยเท่าไหร่
เป็นช่วงๆอ๋อนี่นะ
เห็นไหมฮะฉะนั้นมันจะบอกได้
ครับ อันนี้
ฉะนั้นคนเราลายมือสวยหรือไม่สวย
ครับ ครับ
อ่าถ้าเรา อ่าถ้าเรารู้ว่าลายมือเราไม่สวยเราก็อย่าไปทาง ด้านที่จะหวังไปนั่งโต๊ะ นะคะคนทำงานเงินเดือนเนี่ยคุณเก่ง
อืม ครับ
สมมุติว่าทำอะไรไม่เป็นแล้วชีวิตไปฝากไว้เงินเดือนที่ไม่ใช่ข้าราชการถ้าอายุห้าสิบ
ครับ
โรงงานปิดพี่ถามว่าทำไง
อืม
ตอบได้ยัง
อืม
เราไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยจบทางเนี้ย
อืม เสร็จเลยนะเสร็จเลยนะ
จบเลย
ยิ่งยิ่งยุคนี้มันมีการเขาเรียกว่า
อ่า
เอ่อ มันมันมีการแบบอินโนเวชันมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันการแบบว่า พลิกจากหน้ามือไปหลังมือบางบางทีนวัตกรรมใหม่เข้ามานะไอ้ของเก่าความรู้เก่าโยนทิ้งไปหมดเลยฮะ
โยนทิ้งไปหมดแล้วโรงงานปิดคุณตกงานแล้วคุณจะไปทำอะไร
โอ้
อายุห้าสิบกว่าไม่มีคนรับ
อืม อืม
นะคะแต่ไอ้คนที่มันมีวิชาชีพติดตัว
ครับ ครับ อืม
นะคะไอ้นู่นก็เป็นไอ้นั่นก็เป็นมันกระโดดลงได้ไหม
ครับ อืมมันมีทางทางรอดนะนะ
อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งถึงไม่นั่นปุ๊บแต่คนสู้ชีวิตตลาดนัดกูขายของได้
อืม นี่ผมคิดจริงๆนะพี่พัชนี
อ่า
ไอ้เพราะตอนนี้มันเป็นเขาเรียกยุคอะไร disruption ใช่ไหมฮะมันจะมันจะพังทลาย
อืม
อาชีพบางทีอาชีพที่เราเห็นมันมั่นคง อย่างบางทีอย่างอย่างธนาคารเห็นไหม โอ้โหตอนเห็นล่าสุดผมข่าวล่าสุดว่าอย่างขนาดธนาคารเนี่ยรู้สึกว่า
ก็เริ่มปิดสาขาแล้ว
ของของ S ของเอส ซี บี มันจะเข้าไปเซเว่นแล้ว
ใช่
แล้วพนักงาน พนักงานที่ที่อยู่ของไทยไทยพาณิชย์ใช่ เอส ซี บี เฮ้ยฉันละฉันจะทำอะไรอ่ะ แต่ก่อนใครจบเท่านั้นเออผมจำได้สมัยเด็กๆนะฮะ ได้ยินใครใครได้เรียนได้ได้เข้าแบงค์นะเป็นนายแบงค์นี่โหเท่มากสุดหล่อสุดสวยนะฮะสุดหล่อไม่ไม่หล่ออะไรอย่างพี่พัชนียังไปหลงหนุ่มหล่อหนุ่มธนาคารเลย
อืม
หลงไปแต่งงานด้วย
เดี๋ยวนี้ให้ไปเลี้ยงหมาแล้ว
<laughs> ไม่แหมพูดแวบเข้ามาแวบเข้ามาแต่สมัยแต่สมัยก่อนนั้นเท่จริงๆนะฮะเท่จริงๆสมัยก่อนนะฮะแต่สมัยนี้นะฮะโอ้โหในท่านความพัฒนา
สมัยก่อนยิ่งแบงก์กรุงเทพเนี่ยโบนัสสี่เดือนนะเท่มาก
ใช่ไหมแฟนพี่พัชนีใช่ไหมอยู่แบงก์กรุงเทพเนี่ยนะแต่สมัยนี้นะฮะโอ้โห
ใช่ฮะ ถ้ามันไม่ทำงานแบงก์กรุงเทพพี่ก็ไม่แต่งงานกันหรอก
อันนี้พูดเรื่องอื่นแล้วครับ <laughs> พูดแล้วของขึ้นไหมพูดเรื่องอื่นไปแล้วยังไม่ยังย้อนไปอีกนะฮะก็เรียกว่าไอ้วิชาชีพนี่ผมคิดจริงๆนะไม่ได้คิดเล่นนะฮะ
พูดแล้วเกิดโมโห อืม อืม
และยิ่งช่วงโควิดนะฮะช่วงโควิดครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหคิดมากเลยแล้วผมก็เฮ้ย มันจะต้องมีอะไรรับรองนะนะเพราะไอ้ disruption เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะยิ่งมาอีกงวดนี้เนี่ย พี่พัชนีอาจจะไม่รู้
ว่าไง
ผมตอนนี้ผมเริ่มศึกษาหนักๆแล้วนะ
อืม
นี่ไม่ใช่ผมแต่ก่อนผมจะแค่แค่ออเดิร์ฟเซิร์ฟแค่คอร์สหนึ่งนะฮะ
อืมอืม
ตอนนี้นะฮะ ผมผมเอ่อความรู้ผมเพ่งไปถึงคอร์สสามนะแต่ก่อนผมไม่สนใจเลยนะเฮ้ย
ค่ะ ความรู้พี่เพ่งแต่ไม่กระโดดถึงทุกที
เพราะว่าไม่ได้แล้ว
เอาอย่างนี้คุณเก่ง
ครับ
นะคะถ้าเรามีวิชาชีพของพี่ตอนนั้นบอกไอ้ไข่ไว้
ครับครับ
เงินไม่มีละ
เออ
จะต้องใช้ตั้งล้านกว่าบาท
อืม
ติดต่อทางอเมริกาเลยจะบรรยายแคลิฟอร์เนียจะบรรยายที่
อ่า
อ่าซานฟรานแต่ละรัฐแต่ละรัฐแค่ในวัดไทย
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้เงินกลับมาละ
เออ
วิชาชีพ
มีอยู่ในเรื่องทางวิชาทางวิชาทางลายมือนี่นะ มันเป็นเหมือนมีเส้นวาสนาอยู่ในตัวเองอ่ะ
อ่ามันสามารถพิสูจน์ได้
มันจะทำให้ท่านพบโชค ต่อให้ท่านมีลายมือแบบวาสนาแบบแย่ๆอย่างที่ที่เราโชว์ไปในในคลิปในต้นต้นคลิปนะฮะ
อ่าแต่ท่านแต่ท่านแต่ท่าน
ท่านมันมี
ท่านเก่งลายมือ
ประคองชีวิตได้อย่างสบายเลย
ท่านทำราดหน้าอร่อย
เออ นะหรือว่าทำอันอันนี้ไม่ใช่พูดถึงว่าต้องต้องทางลายมือทำร้านหน้าให้อร่อย
นะ อ่าทำราดหน้าให้อร่อย
ก็ได้ อืม
มีแม่คนทำราดหน้าอร่อย
ครับ
เดือนหนึ่งที่จะมาได้สองหมื่นไม่มีค่ะ
ใช่
เป็นแสนค่ะ
เออโอ้โห
ลายมือไม่ต้องสวยเวลาไปทำราดหน้าให้อร่อยเขาต้องถามว่าเรียนปริญญาอะไรมาเขาต้องถามไหมต้องใช้ไหม
เรียนหา หอหอก
หอกอะไร
<laughs> แหมไม่อยากจะพูดนะครับพูดไปแล้ว
เข้าใจใช่ไหม
นะครับนะใช่
ยายพี่เนี่ยวางแผนให้พี่หมด
ครับ ครับ
มึงเป็นแม่ค้าท่าเตียน
อืม
ทำทุกอย่างที่ฝังหน้าเวลาพี่จะทำอะไรยายเขาบอกอย่ายุ่ง
อืม
เขาบอกแม่อย่ายุ่งปล่อยมัน
อืม อย่างพี่พัชนีคุณยายท่านบอกคุณยายพี่พัชนีนี่เป็นเรียกว่าปรมาจารย์ทางหนึ่งทางวิชาทางลายมือเลยฮะ
ใช่ อืม
ซึ่งสั่งสมให้พี่พัชนีด้วยนะฮะ บอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาส่วนน้องสาวนี่เป็นผศเลยผศรสไปเลยใช่ไหมฮะ
รอสอคนผอสอคนคนเป็นรอสอเป็นคณบดี
นี่นะฮะ นะฮะระดับรองศาสตราจารย์
แล้วก็ยายบอกคนนี้ให้เรียน
ครับ
ให้เรียนให้ได้และจะได้ผัวมีสมบัติ
นั่นทายได้หมดหมด
แฟนเขาก็มีที่ดินที่ปทุมมาบ้านเขาอะเจ็ดสิบไร่ที่ปทุมธานี
ครับ ครับ
เห็นไหม
ศาสตร์พวกนี้ฮะตกทอดมาถึงพี่พัชนี
ค่ะ แล้วก็มาให้ลูกศิษย์
ครับ นี่ฮะพี่พัชนีมอบให้ลูกศิษย์ไม่มี
เอามาผนวกกับท่านอาจารย์สมบัติรูปประดิษฐ์นะคะ
ครับครับ
แล้วก็มาคัดเอาแต่ยอดๆให้ลูกศิษย์
ยอดจริงนะเด็ดยอดจริงๆถ้าท่านเรียนท่านจะรู้เลยว่า
ค่ะ
ไอ้ความรู้ที่มันกระจัดกระจายความรู้ที่มันแบบว่าเอ่อ
อ่า
ผิดเพี้ยนไปนะฮะ
อืม
โดนพี่พัชนีค่อยๆเลาะทิ้งออกหมดนะฮะ
ค่ะ
มันจะเปิดให้ท่านให้เห็นถึงแก่นผมไม่เคยเจอครูบาอาจารย์ท่านไหนที่แบบเปิดเผยได้ขนาดนี้นะฮะแล้วไม่มีหมกเม็ดนะฮะส่วนหนึ่งที่ไม่มีหมกเม็ดก็เพราะว่าทุกวันนี้นะฮะพี่พัชนี ไม่เหลือใครแล้วนะฮะ
เอาเหลือสิเหลือยี่สิบเอ็ดตัวแต่มันเรียนไม่ได้
ยกเว้น ยกเว้นยกเว้นยี่สิบเอ็ดตัวซึ่งก็ไม่รู้จะไปถ่ายทอดภูมิความรู้ไปให้ให้มันได้ยังไงคุณสุนัขคุณสุนัขนี่เขาก็เรียนศาสตร์ทางลายมือไม่ได้ใช่ไหมฮะ
<laughs>
เออพี่สุนัขนี่ก็แปลกนะมันแปลว่าเล็บสวยใช่ไหมแมว
อืม
สุนัขเออพี่พัชนีจะมีดวงอะไรเกี่ยวกับมืออะไรนะเล็บสวยนี่ก็มือสวย <laughs> ไม่เกี่ยวไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเออ
ไม่รู้อะรู้แต่ว่าเรา รู้แต่ว่าเรารักเขามาก
เออนั่นนะนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็นี่พี่เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะว่าพี่พัชนีจะกักไว้นะฮะไม่มีกักเด็ดขาด
ไม่มีค่ะนะคะก็จะให้ศาสตร์นี้อยู่คู่กับลูกศิษย์
ครับปล่อยของเต็มที่ ครับแถม
นะคะ
เอ่อถ้าท่านสมัครสามคอร์ส ท่านอาจจะแบบเฮ้ยวันช่วงคอร์สนั้นมันอาจจะเรียนไม่ได้เต็มที่นะพอเปิดคอร์สใหม่ท่านมาเรียนได้ฟรีเลย
เรียนฟรีทานฟรีค่ะ
นะฮะฟรีตลอดชีพเลยนะฮะ
ตลอดชีวิตใครก็ใครอ่ะ
ถ้าสามคอร์สเลยนะฮะสมัครสามคอร์สนะฮะผมอยากจะให้เรียนทั้งสามคอร์สเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ผมดูแล้วอันนี้เป็นศาสตร์ที่แบบว่า อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะฮะ มันมันเหมือนกับเมื่อมีขุมทรัพย์อยู่กับตัวเอง
เสน่ห์จะเยอะมากนะคะ
ไอไอเขาเรียกอะไรนะสมมุติโดนไองานงานที่เราทำอยู่มันโดน disruption ไปโดนพังทลายไปนายบมนายแบงค์หายแต่เรามีวิชานี้อยู่
ค่ะ
เราก็อยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ
ครับนี่เลยอยากให้เรียนเลยนะฮะ
ค่ะ นะคะ
ครับ
อยู่ได้แล้วก็
ครับ อยู่ดีด้วย
อ่า อ่าเราจะไปที่ไหนก็ได้นะคุณไปอเมริกาไปที่ไหนก็ได้อเมริกามีตั้งกี่รัฐนะคุณไปก็เหมือนไปประเทศหนึ่งอ่ะ
เออ ครับ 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 ครับ
โอเควันนี้น่าจะเวลาหมดแล้วนะคะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
ปิ้ง
ปิ๊งโชคดีโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ปิ้ง ปิ้ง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 